สิริกัญญา เผยบขส.เป็นหน่วยรับงบประมาณได้ชี้หาก รัฐบาลจะปรับปรุงก็สามารถตั้งงบประมาณได้เลยลั่นไม่เกี่ยวกับเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแต่ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นหมอชิตสองที่เป็นรัฐวิสาหกิจดังนั้นจึงไม่ได้งบปรับปรุงจากรัฐบาลแต่ถ้ารัฐบาลอยากจะปรับปรุงจะสามารถดึงงบจากส่วนไหนได้ว่าจริงๆแล้วสถานะขนส่งหรือบขส.เป็นรัฐวิสาหกิจอยู่แล้วคือเป็นหน่วยรับงบประมาณได้เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยของงบปะ ประมาณเท่านั้นเองนางสาวสิริกัญญากล่าวต่อว่าถ้าเรื่องนี้เป็นนโยบายของทางรัฐบาลที่จะเกิดการปรับปรุงขนาดใหญ่เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่เข้ามาใช้บริการให้ดีขึ้นก็สามารถทำได้เลยโดยการตั้งงบประมาณนางสาวสิริกัญญามองว่าขนส่งหมอชิตสองไม่ใช่ปัญหาในการจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐมากกว่าว่าจะคำนึงหรือใส่ใจคุณภาพชีวิตของผู้โดยสารหรือผู้มาใช้บริการบขส.มากน้อยเพียงใด